สวัสดีค่ะ หวยลาววันที่ 6 สิงหาคม 2563 ชุด 4 ตัวตรงๆ ไม่ปักหลัก เดินดีเข้า 3 งวด ตัวเลขชุดนี้เกิดจากการคำนวณสถิติหวยลาวย้อนหลัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรที่ใช้ 4 สูตร ดังนี้ค่ะ หลักหมื่นคูณ 2 บวกหลักพันคูณ 2 บวกหลักร้อย บวก 8 หลักหมื่น บวกหลักพันคูณ 2 บวกหลัก 10 บวก 6 หลักร้อย บวกหลัก 10 คูณ 2 บวก 6 หลักพัน บวกหลักร้อยคูณ 3 บวกหลักหน่วย เริ่มงวดวันที่ 23 กรกฎาคม สูตรที่ 1 ได้ตัวเลข 14 บวก 14 บวก 6 บวก 8 เท่ากับ 42 สูตรที่ 2 ได้ตัวเลข 7 บวก 14 บวก 7 บวก 6 เท่ากับ 34 สูตรที่ 3 ได้ตัวเลข 6 บวก 14 บวก 6 เท่ากับ 26 สูตรที่ 4 ได้ตัวเลข 7 บวก 18 บวก 4 เท่ากับ 29 เลข 4 ตัวที่คำนวณได้คือ 2 4 6 9 ผลลาวออก 6 2 9 4 งวดวันที่ 27 กรกฎาคม สูตรที่ 1 ได้ตัวเลข 18 บวก 12 บวก 2 บวก 8 เท่ากับ 40 สูตรที่ 2 ได้ตัวเลข 9 บวก 12 บวก 9 บวก 6 เท่ากับ 36 สูตรที่ 3 ได้ตัวเลข 2 บวก 18 บวก 6 เท่ากับ 26 สูตรที่ 4 ได้ตัวเลข 6 บวก 6 บวก 4 เท่ากับ 16 เลข 4 ตัวที่คำนวณได้คือ 0 6 6 6 ผลลาวออก 6 6 0 6 งวดวันที่ 30 กรกฎาคม สูตรที่ 1 ได้ตัวเลข 10 บวก 12 บวก 6 บวก 8 เท่ากับ 36 สูตรที่ 2 ได้ตัวเลข 5 บวก 12 บวก 0 บวก 6 เท่ากับ 23 สูตรที่ 3 ได้ตัวเลข 6 บวก 0 บวก 6 เท่ากับ 12 สูตรที่ 4 ได้ตัวเลข 6 บวก 18 บวก 6 เท่ากับ 30 เลข 4 ตัวที่คำนวณได้คือ 6 3 2 0 ผลลาวออก 6 3 2 0 งวดวันที่ 3 สิงหาคม สูตรที่ 1 ได้ตัวเลข 16 บวก 12 บวก 3 บวก 8 เท่ากับ 39 สูตรที่ 2 ได้ตัวเลข 8 บวก 12 บวก 2 บวก 6 เท่ากับ 28 สูตรที่ 3 ได้ตัวเลข 3 บวก 4 บวก 6 เท่ากับ 13 สูตรที่ 4 ได้ตัวเลข 6 บวก 9 บวก 0 เท่ากับ 15 เลข 4 ตัวที่คำนวณได้คือ 9 8 3 5 ชุด 4 ตัวตรง 9 8 3 5 จับชุด 3 ตัวตรงโต๊ดได้ดังนี้ 983 935 835 985 จับชุด 2 ตัวไปกลับบนล่างได้ดังนี้ 98 93 95 83 85 35 สามารถกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องได้เลยค่ะ